สวัสดีสมาชิกช่อง YouTube รถไฟไทยการเดินทางนะครับ ห่างหายกันไปนานนะครับ วันนี้วันที่ สิบหก ธันวาคมนะครับ ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราก็อยู่กันที่บริเวณทางรถไฟนะครับ ที่สทลที่ หนึ่งร้อยหกสิบทับสาม นะครับ นั่นก็คือบริเวณอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีนะครับ ที่เห็นอยู่ตรงหน้าเราก็คือ อดีตเส้นทางรถไฟนะครับ ที่แยกไปหมวดศิลานะครับ นี่ครับ ที่เป็นรอยถนนตอนนี้นะครับ แต่ก่อนก็จะเป็นทางแยกไปเราไปเอาหินนะครับ ที่บริเวณภูเขานะฮะ เนี่ยครับ ซึ่งภูเขาเราก็จะเห็นร่องรอยการระเบิดหินอยู่นะครับ สำหรับบริเวณดังกล่าว ตอนนี้ทางรถไฟก็หายไปเยอะแล้วนะครับ แต่ที่ถ้าเดินไปอีกสักนิดนึงก็จะเจอร่องรอยทางรถไฟอยู่นะครับ ตอนนี้ก็เป็นถนน แนวทางรถไฟเดิมก็เป็นถนนให้ชาวบ้านขับเข้าชุมชนแล้วนะฮะ หรือหมู่บ้านนะฮะ ส่วนนี้ก็เป็นบริเวณทางรถไฟสายหลักนะครับ ขึ้นเหนือนะครับ เดี๋ยวเดินดูกันเลยนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังเดินอยู่บริเวณแนวทางรถไฟเดิมนะครับ แต่ตอนนี้สภาพก็อย่างที่เห็นนะฮะ ก็กลายเป็นถนนเข้าหมู่บ้านไปแล้วนะครับ ได้บรรยากาศที่ร่มรื่นชนบทดีนะครับ ในช่วงเวลาประมาณ แปดเก้าโมงเช้านะครับ ผมไม่ได้อัพนานหวังว่าทุกท่านจะสบายดีมีความสุขกันนะครับ ใกล้จะปีใหม่แล้วก็สิ่งใดที่ยังคิดว่าจะทำและยังไม่ได้มีโอกาสทำก็ลองลงมือทำดูนะครับ มันจะสิ้นปีแล้วนะครับ ปีใหม่ก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุข ยิ่งๆขึ้นไปนะครับ ผมชอบบรรยากาศแบบนี้มากนะครับ เคยดูแต่คลิปของคนอื่นนะครับ ก็เลยมีโอกาสได้มาถ่ายเก็บไว้เองนะครับเดี๋ยวเดินไปอีกนิดนึงเราก็จะเจอโรงเรียนนะครับ โรงเรียนนี้ก็จะติดกับทางรถไฟเลยนะครับ ซึ่งถ้าเป็นสมัยนั้นก็นึกภาพว่ากำลังนั่งเรียนอยู่ แล้วก็มีรถไฟวิ่งเข้าออกไปเอาหินอะไรเงี้ยนะฮะ ก็คงจะฟินพอสมควรนะฮะบริเวณนี้ก็ยังไม่มีทางรถไฟให้เห็นนะครับ อ่า ก็จะเป็นแนวทางรถไฟเดิมนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นถนนของหมู่บ้านนะครับ จากตรงนี้ไปก็อีกนิดนึงนะ เราก็จะเห็นทางรถไฟแล้วนะครับ จะเริ่มต้นจากตรงนี้นะครับตอนนี้เราก็อยู่บริเวณทางหน้าของโรงเรียนพิบูลปัทมาคมนะครับ เนี่ยครับ ก็เป็นโรงเรียนเล็กๆนะฮะ ในชุมชนแห่งนี้ ส่วนข้างหน้าเราก็จะเห็นเป็นรางรถไฟแล้วนะครับ ตรงนี้ยังมีร่องรอยให้เห็นอยู่นะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูกันนะฮะวันนี้นั่งรถตู้มาจากกรุงเทพนะครับ ก็ใช้เวลาเดินทางนิดเดียวครับ ชั่วโมงเกือบสองชั่วโมงก็มาถึงบริเวณหมวดศิลาแห่งนี้นะครับ เนี่ยรางรถไฟแล้วเริ่มเห็นกันแล้วนะฮะก็ตรงนี้ร่องรอยอาจจะยังไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ แต่ถ้าเดินตรงไปอีกสักนิดหนึ่งฮะ บริเวณรางรถไฟจะเห็นได้ชัดเจนกว่านี้นะครับ เหมือนมีรถไฟมานะครับ เส้นทางหลักนะครับ นะฮะเดี๋ยว หันไปดูนะฮะว่าเป็นรถไฟขบวนอะไรนะครับ อ่า อัลสตอมพิวสติ๊กนะครับ น่าจะสี่สองสองเจ็ดนะครับ ให้เดาน่าจะเป็นรถ อะไรอะฮะ เอ่อ ขบวนอะไรวะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ตอนนี้สมองไม่ไม่วิ่งเลยนะฮะ กลับมาชม ทางรถไฟกันต่อนะครับ ไม้หมอนก็ยังอยู่นะฮะ แต่สภาพก็ ผุพังไปตามกาลเวลานะครับ เดี๋ยวบริเวณข้างหน้าตรงประตูโรงเรียนมันจะมีประแจทางแยกนะครับ ซึ่งผมสอบถามจากชาวบ้านบริเวณนี้ เขาบอกว่ามันเป็นทางแยกไปโรงโม่หินนะครับ มาดูความคลาสสิกของอาคาร โรงเรียนพิบูลปัทมาคมนะฮะ นี่ฮะให้บรรยากาศสมัยเด็กเลยนะฮะ โรงเรียนแบบนี้นะครับ อ่าเนี่ย เราก็มาถึงบริเวณประแจทางแยกแล้วนะครับ เนี่ยตรงนี้จะแยกเป็นสองทางแล้วนะครับ ทางแยกก็จะอยู่บริเวณหน้าโรงเรียนเลยนะครับเนี่ยครับ นี่ฮะนี่คือป้ายโรงเรียนนะ โรงเรียนพิบูลปัทมาคมนะฮะ นี่ฮะเริ่มจากจุดนี้นะครับ ก็ยังพอหลงเหลือร่องรอยอยู่นะครับ นี่บริเวณประแจนะครับ จากตรงนี้ก็จะมี ชาวบ้าน เข้ามา ทำที่จอดรถแล้วนะฮะคล่อม บริเวณประแจเลยนะฮะรางเลยนะฮะ นี่นะครับ ตรงนี้ก็ยังหลงเหลือ ร่องรอย ให้มาได้สำรวจเยอะอยู่นะครับ นี่ฮะ มีแยกไปสองรางนะครับ นี่ก็เป็นทางเข้าบ้านของชุมชนแถวนี้นะครับ แต่เหมือนว่ารางทางซ้ายนี่ จะเข้าไปไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่ามันเป็น บ้านคนเข้ามาสร้าง ปิดไว้แล้วนะครับ เนี่ยครับบริเวณอีกรางหนึ่งนะครับ ตอนนี้มันก็มีการ บ้านคน สร้างทับไปแล้วนะฮะ แต่เราก็ยังเห็นรางอยู่ข้างในนะฮะเนี่ยครับ นี่มองย้อนกลับไปนะฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวจากตรงนี้จะเห็นสะพานได้ง่ายขึ้นนะครับ เดินไปทางซ้ายอีกนิดนึงนะฮะ นี่ครับ สะพาน สะพานฝั่งนี้นะฮะสำหรับรางนี้ และส่วนนั้นก็จะเป็นสะพานของทางแยกอีกฝั่งหนึ่งนะฮะอีกรางหนึ่งนะฮะ ตรงนี้ก็จะมีสองสะพานด้วยกันนะครับ ก็ สภาพรางก็ ยังอยู่นะฮะแต่ก็ เหมือน ที่ทิ้งขยะไกลๆนะฮะ หรืออาจจะเป็นหน้าบ้านของใครสักคนนะฮะ ทางเข้าบ้านไปแล้วนะฮะนี่ฮะ เนี่ย เดี๋ยวข้างหน้าเราก็จะเป็นวงเวียนนะครับก็จะมีรถ สินค้าที่ใช้ใน บริเวณ ดังกล่าวนะฮะสมัยนั้นจอดเป็นอนุสรณ์อยู่หนึ่งคันนะครับ เดี๋ยวไปชมกันนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่บริเวณวงเวียนแล้วนะครับ อันนี้ก็คือ ทางรถไฟที่เราเดินมานะฮะ ก็จะมาบรรจบกับบริเวณวงเวียนนะครับเนี่ยฮะ วงเวียนก็จะมีรถสินค้าจอดอยู่หนึ่งคันนะครับ อ่านี่ก็คืออนุสรณ์ เขาสนามแจงนะครับเนี่ยครับภูเขาที่มันระเบิดหินนะฮะ ก็จะมีคล้ายๆอนุสาวรีย์นะฮะ อยู่นะฮะตรงนี้ เนี่ย น่าจะที่ระลึกเกี่ยวกับคนงานหรืออะไรสักอย่างนะครับ ก็ใหญ่โตพอสมควรนะฮะ ส่วนทางรถไฟที่มาจากเส้นทางหลักนะฮะ ก็น่าจะตรงมาตรงนี้แหละครับ แต่ว่าตรงนี้โดน ถนนเททับไปแล้วนะฮะ ทางรถไฟก็น่าจะมุ่งไปทางนี้ฮะ เนี่ยตามทางนี้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูก่อนนะครับ ว่าถ้าเข้าไปได้ก็จะไปดูต่อให้นะครับ นี่คือรถขอตอนะฮะ ข้างต่ำ หนึ่งคันที่ยังหลงเหลือนะครับ และจอดทิ้ง ไว้เป็นอนุสรณ์บริเวณวงเวียนแห่งนี้นะครับ นี่ฮะ วงเวียน หมวดศิลานะครับ นี่ฮะ ก็สภาพก็อย่างที่เห็นนี่แหละครับ อยู่มานานแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวพักกันตรงนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปชมกันต่อทางด้านในนะครับ ตอนนี้เราอยู่บนรถนะฮะกำลัง
เออยังเห็นอยู่ โอ้ไกลเหมือนกันนะเนี่ยคิดถึงเขาสนามแจง
ขับรถไปดู บริเวณโลโม่หินนะฮะ หรือไม่รู้เขาเรียกยังไงนะฮะ
นี่เนี่ยตรงนี้แหละที่นิกเกิลมามาถ่ายตรงเนี้ยใช่แล้วแล้วก็ลางเนี่ยอยู่แถว
ดูฮะเขาสนามแจงนะฮะ ใหญ่มากฮะ นี่คือร่องรอยของการระเบิดเอาหินนะฮะ
แล้วยังมีรางไปอีก
ยังมีเออยังมีที่ กูยาวนะ ตรงนี้ก็ยังเห็นนิดหน่อย สุดแล้วยังหน้าสุดแล้วไหมครับ ใช่ไหม
แล้วมั้ง มันก็ต้องกลับรถ
เออต้องกลับลองลองต้องกลับรถละเพราะตรงนี้มันก็ไม่มีแล้วตรงนี้เป็นในนั้นแล้ว
เป็นป่าแล้ว
เออไม่มีแล้ว
งั้นแสดงว่า
แสดงว่า
โม่โรงโม่ต้องอยู่ไอ้อีกทาง
โลโม่น่าจะไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับ
ก็คือทางหลัก
ต้องอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะฮะ
ไอ้ทางที่ว่าตรงที่เราอยู่กันตรงเมื่อกี้ตรงวงเวียน
ทางหลัก อ่า ก็คือทางหลักต้องเข้าไปอีกเส้นหนึ่งส่วนไอ้ที่แยกก็ออกมาทางเส้นนี้
เดี๋ยวกลับรถก่อนนะฮะ
อ๋อไอ้นี่ที่ตะลุงว่าเมื่อกี้ไงตะลุงที่เราถามตรงชาวบ้านที่เขาบอกว่า
เออใช่
เลยเลยวัดหรือเลยอะไรเงี้ยก็เป็นแป้งประทะแล้วแต่เขารื้อออกแล้ว
เออใช่
ก็คือตรงนี้
เออ
ตอนนี้ลงจากรถแล้วนะครับ มาที่จุดชมวิว เขาสนามแจงนะฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปดูนะฮะ บริเวณจุดชมวิวนะฮะ ตรงนี้ก็จะมีร่องรอยของรางรถไฟอยู่นะครับ นี่นะฮะ นี่ฮะ อืม ใหญ่โตมโหฬารมากนะฮะ สมัยก่อนน่าจะ เป็นการทำงานที่แบบ ตลอดเลยนะฮะ ดูแล้ว นี่ทุ่งทานตะวันเล็กๆนะฮะ เนี่ยเดินขึ้นมาสักนิดนึงนะฮะ ตรงนี้จะเป็นแอ่งลึกเลยนะครับ โอ้ อันนี้เขาเรียกผาสระมรกตนะครับ เนี่ยเอากุญแจมา ไขคู่กันไว้ฮะก็จะได้อยู่ด้วยกันนะฮะ เป็นความเชื่อนะครับ นี่ฮะสระมรกตนะฮะ นี่ฮะน่าจะเหลือแค่นี้นะ พื้นที่ใหญ่มากนะครับ นี่แค่ส่วนเดียวนะฮะข้างๆนะฮะเนี่ย ก็ตื่นตาตื่นใจนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปชมบริเวณจุดอื่นกันต่อนะครับ ถ้าสามารถไปได้นะครับ ตอนนี้ก็ขอพักตรงนี้ก่อนนะครับ บริเวณผาสระมรกตนะครับ จุดชมวิว เขาสนามแจงนะครับ
โอเค
โอเค อย่างนั้นเราไป แสงเออ
ก็
ไป
ชุมพร
ขอจบ
ไป
คลิป
แวะปั๊มปตทรอ
ขอจบคลิป
แล้วก็เข้าชุมแสง
สำรวจ ทางรถไฟหมวดศิลานะตรงนี้นะครับ เนื่องจากบริเวณนี้ไม่มีอะไรให้สำรวจแล้วนะครับ ก็พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ
เอา